สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กันในช่วง Black Desert นะครับเอาละครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปที่จะมาเตือนเพื่อนๆนะครับ ว่าวันนี้มันเป็นวันที่ 17 กันยานะครับ อย่าลืมใครที่อยากไปร่วมกิจกรรมกับ GM ครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญเพื่อนๆจริงๆนะครับว่าให้ไปร่วมกิจกรรมนี้นะครับ โดยการให้เพื่อนๆไปที่ท่าเรือเวเลียครับในเซิร์ฟเวอร์เมเดีย 2 โดยก่อนนะครับไปก่อนบ่าย 3 โมง เพราะว่ากิจกรรมจะเริ่มประมาณบ่าย 3 โมงนะครับหรือ 15 นาฬิกานะ เพื่อนๆให้ไปรอที่ท่าเรือเวเลียครับในเซิร์ฟเวอร์เมเดีย 2 สำหรับผู้เล่นใหม่เพื่อนๆ เราต้องมารอที่หมู่บ้านเวเลียตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้มาก่อนบ่าย 3 นะ อย่างเช่นมาสักประมาณบ่าย 2:50 อย่างเงี้ยครับบ่าย 2:55 และเข้าเซิร์ฟก่อนนะ ไม่งั้นถ้าเกิดสมมุติว่ากิจกรรมนี้คนล้น คนเยอะ มันจะเกิดการที่เข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับ เข้า channel นั้นไม่ได้นะ แนะนำว่าให้เพื่อนๆเข้าไปก่อนเวลาเข้า channel ก็กดอย่างนี้มาเลยนะครับนี่ ESC แล้วก็มาที่รูปคำว่าย้ายเซิร์ฟเวอร์นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติของเพื่อนๆมันเป็นหน้าจออย่างนี้อยู่ ให้กดที่เมนูใหม่อย่างนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเมนูใหม่ปุ๊บก็จะเป็นหน้าจออย่างนี้ จากนั้นก็กดย้ายเซิร์ฟเวอร์นะครับ และไปที่เซิร์ฟเวอร์เมเดีย2นะครับ อยู่เซิร์ฟนี้นะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ที่สำคัญครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะ อย่าลืมเอาตัวละคร NPC ไม่ใช่ตัวละคร NPC ตัวละครเลเวล 49 ใน ID ขอสักตัวหนึ่งนะครับ ที่เลเวลอยู่ช่วงประมาณ 49 ต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าช่วงวัน 49 กำลังดีไม่ต้องขึ้น 50 นะ อย่าเพิ่งขึ้น 50 เพราะว่าเราลงทะเลรอบนี้นะครับ GM พาทัวร์เกาะรอบนี้ อาจจะนะใช่ว่าอาจจะเจอผู้เล่นมาก่อกวนได้นะครับ อาจจะนะผมใช้คำว่าอาจจะก็ต้องมารอดูกันนะครับ เพราะในกิจกรรมหลายๆ กิจกรรมส่วนใหญ่มักจะเจอคนก่อกวนเสมอนะสำหรับตัวเกม Black Desert ฉะนั้นนะครับ อันนี้ก็เอามาเตือนกันนะว่าอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมนี้กันแล้วก็ผู้เล่นใหม่นะครับอย่าลืมพกพวกนี้ไปนะ น้ำยาฟื้นฟูกำลังอย่างนี้นะครับ พวกนี้อันนี้นะ สีเหลืองๆแบบนี้นะครับ พิมพ์หาในตลาดได้นะว่าน้ำยาฟื้นฟูกำลังอาจจะแพงหน่อยอันละล้านอันละ3ล้านนะครับ แต่คุ้มค่าอย่างเงี้ย5ล้านอย่างเงี้ยแต่คุ้มค่าจริงๆครับ เพราะว่าถ้าเราลงทะเลแล้วมันมีเกาะอะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องได้รับความรู้นะครับ ตัวค่ากำลังมันจะไม่พอเนาะ หรืออาจจะเป็นไอเทมที่ได้รับแจกมาผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีไหมนะมันจะเป็นไอเทมที่เพิ่มค่ากำลังเป็นขวดเขียวๆนะครับเป็นขวดเขียวๆเลย จะแจกมานี่แบบนี้นะครับน้ำยาชูกำลังตัวนี้นี่ ขวดเขียวๆแบบนี้นะครับตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถพกติดตัวไว้ได้นะเอาไว้ใช้นะครับเวลาที่แบบเอ้ยไป ลงเกาะนั้นลงเกาะนี้นะเอาอันนี้ไปใช้ได้เลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่กดเข้ามาดูครับมาเตือนกันนะอย่าลืมนะครับบ่าย 3 โมงวันนี้อย่าลืมทำใครที่รับชมคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะไปร่วมกิจกรรมกับ GM นะครับก็ ไปรอได้เลยนะโดย กิจกรรม รอบนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแจกอะไรนะให้กับคนที่เข้าร่วมนะครับอาจจะมีของรางวัลหรือ อาจจะเป็น เล็กๆน้อยๆหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันก็ลองไปร่วมกิจกรรมกันดูครับเผื่อ GM มีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างนะ ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมเสียดายผมไม่ได้เข้าวันนี้ติดงานนะครับผมติดงานติดภารกิจนะโอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆอีกครั้งครับที่กดเข้ามาดูครับแล้วก็ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่องนะครับ ทั้ง4ท่านนะครับที่ยังอยู่กับช่องของ I-like-a-cat นะครับขอบคุณมากๆเลยนะที่ยังให้การสนับสนุนอยู่นะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย